เฟิร์น ฉันส่งข้อความไปหาแกทำไมไม่ตอบฉันเลยอะ คือว่าตอนนี้ฉัน เฟิร์น
สักครู่นะคะ นิว ฉันแอบชอบแฟนแกมานานแล้ว เราเป็นเพื่อนรักกัน แกยกแฟนแกให้ฉันเถอะนะ
อายคือว่าช่วงนี้ฉันกำลังหางานอยู่อ่ะแกพอจะมี
เฟิร์นเป็นเพื่อนสนิทแกไม่ใช่เหรอ เขาเป็นถึงเจ้าของบริษัท แกก็ไปทำงานกับเขาไม่ดีกว่าเหรอ
อาย อาย สวัสดีค่ะ คุณเฟิร์นอยู่ไหมคะพอดีว่ามาสมัครงานนะคะที่นี่ยังรับอยู่ใช่ไหมคะ
ยังรับอยู่ครับ รบกวนคุณนั่งรอทางนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตามคุณเฟิร์นมาให้
ได้เลยค่ะ
คุณเฟิร์นครับ มีคนมาขอพบ ดูเหมือนว่าเขาจะมาสมัครงานด้วยนะครับ
เดี๋ยวฉันออกไป บอกเขาไป ว่าฉันไม่ว่าง
ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีคุณเฟิร์นเขาไม่ว่างนะครับ
ค่ะ
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป นี่นิว ฉันสัญญาเลยนะ ว่าถ้าอนาคตอ่ะ ฉันประสบความสำเร็จอ่ะ ฉันจะไม่ลืมแกเลย
สัญญาแล้วนะ
อืม
ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบเข้าไปเลย คุณ ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเก็บให้
ขอบคุณค่ะ
คราวหลังก็ระวังหน่อยนะครับ
อบคุณค่ะ
ขอโทษนะครับ คุณเป็นสถาปนิกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มาสมัครงานแน่เลย ถ้าหากว่าคุณยังหางานไม่ได้เนี่ย มาทำงานที่บริษัทผมได้นะครับ ผมขาดสถาปนิกอยู่พอดีเลย
จริงเหรอคะ
จริงครับ
ค่ะ ไปค่ะ เฮ้ยได้พักผ่อนสักที
เหนื่อยไหมครับ ท่านสถาปนิกชื่อดัง
เออ เจ นี่เราจะแต่งงานกันแล้วนะ ฉันเจอแต่พ่อแม่ของคุณน่ะ แล้วเห็นคุณชอบพูดเรื่องพี่สาวบ่อยๆ ทำไมไม่พาฉันไปเจอพี่สาวบ้างอะ
เออ พอดีวันๆนางเอาแต่ทำงานน่ะ ทำงานหนักมากเลย อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ค่อยได้สนิทกับพี่สาวผมเองด้วยอะเอาไว้วันหลังเนาะ
คุณเฟิร์นครับ ผมว่าเราไปขอความช่วยเหลือจากคุณมิวดีกว่าไหมครับ เพราะว่า
ไม่ต้อง
ไม่คิดเลยนะ ว่าคนแบบคุณเฟิร์นเนี่ย จะลำบากกับเขาด้วย เอาแบบนี้ไหม ขอร้องฉันสิ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง
ไม่ต้อง
ก็คิดดูดีๆแล้วกันนะ เพราะว่ามีแต่ฉัน ที่ช่วยเธอได้
เออ นี่จ๊อบมันเกิดอะไรขึ้นอะ
ได้ข่าวว่าคุณเฟิร์นอะเคยแย่งแฟนของเพื่อนสนิท เขาต้องกลับมาแก้แค้นแน่ๆเลย
ฉันมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟัง ครั้งหนึ่ง ฉันมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ฉันชอบแฟนของเขามาก ฉันเลยบอกให้เขา ยกแฟนเขาให้กับฉัน ต่อมา เขาลำบาก ฉันไม่อยากที่จะลำบากไปกับเขา ฉันพยายามหลบหน้าเขาทุกวิถีทาง ในโลกใบนี้ มันไม่มีคำว่าเพื่อนสนิทหรอกนะ แต่ไม่รู้ทำไม เขาก็ยังคิดว่าฉันเป็นเพื่อนสนิทของเขาอยู่นั่น
ครั้งหนึ่งในอดีต ฉันเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง และฉัน ก็มีแฟนที่เจ้าชู้มากๆเขากลัวว่าฉันจะเสียใจ เพื่อนสนิทของฉัน เลยขอให้ฉัน ยกแฟนของฉันให้กับเขา
ฉันขอเตือนนายไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าให้นายอยู่ห่างๆมิวไว้ ไม่อย่างนั้นนะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน นายก็น่าจะรู้นี่ ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง
ต่อมา ฉันตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ฉันเลยมาสมัครงานกับเพื่อนสนิทฉัน แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่อยากให้ฉันเป็นลูกน้องของเขา เขาเลยเลี่ยงที่จะไม่มาเจอฉัน แต่ก็ยังดีนะ เขาส่งน้องชายเขา เพื่อมาช่วยฉัน แล้วก็แนะนำงานให้กับฉัน ชีวิตฉันดีขึ้นเรื่อยๆ กลับกัน บริษัทของเพื่อนสนิทฉันเนี่ย กำลังจะล้มละลาย แต่เขาไม่เคยขอร้องฉันให้ช่วยเลย เพราะเขากลัวว่าฉันจะลำบากไปด้วย หลายปีมาแล้วนะ ทำไมแกยังปากแข็งอยู่อะ
บางทีเธอก็ปากไม่ตรงกับใจ แต่ในใจจริงๆแล้ว ฉันก็อยากเห็นเธอมีความสุขจริงๆ